แสนชัยมีอะไรจะฝากถึงพี่บัวไหมคะ
นัดผมสิบเอ็ดโมงเช้า
มากี่โมงคะ
บ่ายสอง
พี่ยังไม่ชินเหรอคะ
ชินแล้วเหรอก็เลยไม่คิดอะไรเลยก็เลยมันเป็นปกติ
พี่บัวเตะบอลเป็นไงบ้างคะ
เตะบอลดีมาก แต่ถ้าไม่เตะดีกว่า
พี่มีอะไรจะฝากถึงพี่บัวไหมคะ แกเตะบอลเป็นไงบ้างแกเตะบอลเป็นไงบ้างคะ
เตะบอลเก่งมากครับพี่
ดีทุกอย่างใช่ไหมคะ แกมาสนามนี่บ่อยไหมคะ
มาบ่อยมาก
มาเตะบอลอย่างเดียว
เตะบอลอย่างเดียวเลยไม่ยุ่งเกี่ยวกับอย่างอื่นเลย
พี่พี่ใครเป็นใครเป็นตัวอ่อนของทีมคะใครเป็นตัวอ่อนของทีม
ให้แล้วหายให้แล้วหาย
ฟุตบอลลูกพี่ประมาณท้องช้ำจะไปหารักษากันนั่ง
กูก็พยายามให้จังสันแต่กูเนี่ยไม่เห็นมึงมามึงเป็นสายมึงเอิญกูแน่
มึงหมุนอยู่แล้วหมุนอยู่แล้วมึงหมุนอะไร
มึงหาคน
ถามมาคนก็อยู่เต็มกันหมดแล้วก็
มึงได้ดาวซันโวทีม เละสามแม็กยิงลูกเดียว
รับว่า